Nillaya Tarot นะคะ และนี่คือสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากุมภ์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปเช็คนะคะ Energy ให้กับชาวกุมภ์กันว่าเป็นยังไงกันบ้าง Six of Swords พูดถึงในเรื่องของระยะทางความห่างไกลนะคะ การ move on Nine of Pentacles หรือว่าคุณกำลังอยากที่จะ move on จากใครบางคนจริงๆ ในการที่จะหันกลับมาโฟกัสกับตัวเองนะคะอืมเพราะว่ามีใครบางคนเขานิ่งเฉยกับคุณมากเกินไปนะ แต่การนิ่งเฉยของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาคิดวางแผนอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณกับเขาน่าจะมีปัญหากันในเรื่องของอีโก้นะคะ Five of Swords ต่างคนต่างมีอีโก้ต่อกันนะคะ มีการพูดคุยบางอย่างแล้วพอดีมันตกลงกันไม่ได้นะคะ หรือว่าต่างคนต่างเอาชนะกัน แล้วก็มีคนเดินออกไป มีคนเดินออกไปกลางวงนั้นเลยนะ เหมือนกับว่าโอเค แล้วแต่เธอเลย แล้วแต่ที่เธอสบายใจอะไรแบบนั้นเลยนะคะ Ace of Wands อืม เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าความมี passion ต่อกัน อาจจะยังมีอยู่ก็ได้นะคะ ในระหว่างคนสองคนนี้ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู Energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ เขาคนนั้น Hangman เขาน่าจะอยู่เฉยๆ นิ่งเงียบไม่ได้ take action อะไรเลยนะคะ แต่ในใจของเขานะ เขาน่าจะยังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เขายังไม่ได้ปล่อยนะ ยังอยากจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ อาจจะรู้สึกถึงความหวงนะคะ King of Wands Energy ของธาตุไฟมาเลยนะ นั่นก็คือเมษสิงห์ธนู Energy ของการส่องนะคะ การสืบส่องหนักพอสมควรเลยทีเดียว The Hierophant พฤษภอืม เขาอาจจะต้องการในเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ คิดในเรื่องของการวางแผนในอนาคตว่าจะเอายังไงต่อไป จะมีการกลับมาไหม ถ้ากลับมาแล้วจะทำยังไงให้มันดูดีที่สุด <coughs> นะคะ ที่จะไม่เกิดปัญหามากที่สุด แต่ตอนนี้ขอนิ่งเงียบไว้ก่อนแล้วกัน จะเห็นว่าเขาดูจะนิ่งมากนั่นเองนะคะ Energy ของธาตุดิน พฤษภกันมังกรเข้ามานะคะ Nine of Pentacles อืม โอเค คนนี้เขาตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะสุขุมนะคะ อยู่กับตัวเองมากๆนะ เป็น Energy ของคนที่มีเสน่ห์พอสมควรด้วยนั่นเอง เอาละนี่ก็คือ เขาคนนั้นของกลุ่มนะคะ ต่อไปเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สถานการณ์และแนวโน้มเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับ ความรักความสัมพันธ์ของกุมภ์ Eight of Pentacles นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของความคิดถึงน่ะ ความนิ่งเงียบทำให้เกิดความคิดถึง แต่ในความคิดถึงก็คือโอเค ฉันจะไม่นั่งโหยหาอะไรอาวรณ์ เพราะว่าฉันรู้วิธีในเรื่องของการที่จะ หาสิ่งอื่นมาทำนะคะ หรือว่าโอเคไปไปทุ่มกับเรื่องของงานแทนก็แล้วกัน จะได้ไม่รู้สึกว่า จะต้องมานั่งวิ่งไล่ตามใครบางคนนะ ก็เลยเป็น energy ที่แบบว่าโอเคคิดถึง แล้วก็ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีที่มัน มีความอะไรล่ะ สม่ำเสมอมั่นคงนะ The Hierophant นี่ก็คือในเรื่องของ อ่าคุณอาจจะดีลกับคนที่เขานะคะ มีในเรื่องของ วิชาความรู้ความสามารถอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเป็นที่ นับหน้าถือตาของคนในสังคมนะคะ มันมีเรื่องของการที่ ไม่ลงตัวกัน มันต้องการการให้อภัยในความสัมพันธ์นี้ขึ้นนะคะ Two of Wands อืมคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขาอาจจะต้องมีทางเลือกที่จะต้องตัดสินใจเลือก ในตัวคุณเองก็อาจจะอยากที่จะเลือกตัดสินใจเหมือนกัน ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ จะรอไหม หรือว่าจะ เดินไปข้างหน้านะคะ Six of Wands คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าบางครั้ง เราก็อาจจะต้อง ไปแสวงหา เรื่องความสำเร็จในชีวิตจะดีกว่าไหมอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันก็เป็นอะไรที่อาจจะมีคนหนึ่งที่ต้องการนะคะในเรื่องของการที่จะกลับมานะคะ เคลียร์ตกลงกัน Ace of Pentacles การขอโอกาส การให้โอกาสนะคะ การงอนง้อก็เป็นไปได้ แต่ถ้าหากว่าชาวกุมภ์จะมี energy ใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะเสนอนะคะ โอกาสในความสัมพันธ์นะ เข้ามาจีบอะไรเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ก็จะมีแบบ ความโชคดีในเรื่องของความรักการที่มีใครบางคนอยากจะมาลงทุนกับคุณ ในลักษณะที่ว่าโอเค ให้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเนี่ย Knight of Cups นะคะ Energy ของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นไปได้เลยว่ามีใครบางคนอยากที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณ ทั้งหนึ่งนำนำความรักครั้งใหม่มามอบให้และสองคนที่อยากจะมาง้อขอคืนดี กับคุณนั่นเอง Ten of Pentacles ตัวคุณนะคะ สิ่งที่คุณ คาดหวังนะคะ ก็คือในเรื่องของความเป็นครอบครัวที่เป็นปึกแผ่นมั่นคง การมีอนาคตข้างหน้านะคะ มีความสำเร็จ ทั้งด้านการงานการเงินความรัก นะคะ การมี ลูกหลานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ต้องการความเป็น ครอบครัวนะคะ ที่มีความมั่นคงนั่นเอง รวมถึงครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณด้วยเช่นกัน Page of Pentacles นะคะ เขาน่าจะกำลังพิจารณาอยู่แหละ การที่เขาดูนิ่งเฉยนะ อันนี้คือเขาพิจารณาเลยนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้ มันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างไหมนะคะ หรือว่าจะให้อะไรดีๆบ้างนะคะ มันก็เป็นสามารถเป็นได้ถึง energy ที่คนที่อยากจะเริ่มต้นนะคะ ใหม่นั่นเอง Nine of Swords นะคะ ตัวคุณเองอาจจะแฝงไว้ด้วยความโกรธอยู่นะ โกรธบางอย่างนะคะ หรือว่าในลักษณะที่ว่า อืม โอเค ด้วยความใจร้อนนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเหมือนกัน The Tower ตรงนี้นะคะ มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่แบบ เกิดขึ้นอย่างที่เราไม่ทันตั้งตัวน่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการห่างหายอะไรตรงนั้นน่ะนะคะ มัน มันค่อนข้างพังไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบเราไม่ได้คาดคิดว่า เอ้ย เอ่อ เรื่องแค่นี้มันจะกลายเป็นแบบเรื่องใหญ่โต แล้วก็แบบ เอ่อ ไม่ได้คาดคิดเลยแบบ งงนะคะ มันเกิดขึ้นด้วยความมึนงงนั่นเอง เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเราไปดู ข้อความในใจจากเขาคนนั้นกันบ้างนะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวกุมภ์ I won't give up on us เอาละ ที่คุณเห็นว่าเขานิ่งเฉยนะ คุณคิดว่าเขาคงจะเอ่อ ไปแล้วล่ะนะ คงจะล้มเลิกแล้ว ความสัมพันธ์นี้เขาบอกเขายังไม่ เขายังไม่ล้มเลิกไปนะคะ ยังไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง I spent many years of my life trying to prove myself. ฉันใช้เวลาตั้งนานในการพิสูจน์ตัวเองกับเธอ I feel trapped inside my head แต่ฉันรู้สึก เอ่อ ฉันไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยตอนนี้ คิดอะไรไม่ออก I really want to contact you but I don't think I should. ฉันอยากจะติดต่อเธอมากๆเลย แต่คิดไปคิดมาแล้วคิดว่าเอออย่าดีกว่า Hold me tight, don't ever let me go. แต่สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือ อย่าเพิ่งปล่อยฉันไป เอาละนี่ก็คือนะคะ ในส่วนของความในใจของเขานะ ที่มีต่อชาวกุมภ์ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้ว ความลับเขามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจบ้างหรือเปล่า ความลับของเขาคนนั้นนะคะ I couldn't let you get close to me. ในตอนนี้ฉันยังไม่สามารถที่จะให้เธอเข้าใกล้ฉันได้ ยังไม่พร้อม I look for you everywhere. แต่ฉันก็แอบสืบส่องเธออยู่เสมอ We both know I'm not the one for you. เราต่างก็รู้ว่า ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเธอนะ I'm starting to understand our connection. ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนแล้วว่ามันคืออะไร I wish I could share my good news with you. ฉันอยากจะบอกเล่านะคะเรื่องราวดีๆ ข่าวดีต่างๆ เหมือนที่เคยได้แชร์เรื่องราวดีๆให้ฟัง ตอนนี้ฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นเช่นเดิม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเส้นทางแห่งความรักนี้เป็นอย่างไร และจะต้องผ่านอะไรกันบ้าง เส้นทางแห่งความรักระหว่างชาวกุมภ์นะคะ กับเขาคนนั้นเป็นอย่างไร Bad attitude มันมีในเรื่องของทัศนคตินะคะ คิดลบต่อกันมองกันในแง่ไม่ดีนะ ที่ผ่านมา ก็เลยเกิดปัญหามากมาย Finding the key อาจจะแบบเออต้องมีการหาทางจัดการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะ โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับ Divine Masculine นะคะ คนที่มี energy ของผู้ชายนั่นเอง Hidden Truth อืมอาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายชายอาจจะมีเรื่องราวการปิดบังอะไรบางอย่างไว้นะ สิ่งที่ถูกปกปิดไว้ แต่อย่างไรก็ตาม Memory Recall นะคะ ช่วงที่ไม่ได้คุยกัน ความทรงจำเก่าๆต่างๆ มันก็ผุดขึ้นมามากมายเลยทีเดียว ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้กัน ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรสำหรับชาวกุมภ์ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ ในครั้งนี้ Love yourself แน่นอนมาสอนให้รู้จักในเรื่องของการรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ Leave it behind ทิ้งปัญหาและอดีตต่างๆไว้ข้างหลังดีกว่า Long distance relationship มันอาจจะมีลักษณะของความห่างไกลเข้ามานะ หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ระยะมีระยะทางไปเลย Reconciliation เอาละโอกาสในการกลับมาคืนดีนะคะ แต่ลักษณะเนี่ยมันยังเป็น open relationship นะคะ เช่นยังไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์แบบเปิดก่อนนะคะ ก็คือแบบ ยังไม่ได้ที่จะตกลงปรงใจอะไรนะคะ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ย การกลับมาในครั้งเนี้ย ความสัมพันธ์มันอาจจะ ลดน้อยนะคะ มีการลดสถานะลงอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ผูกมัดกัน นั่นเอง เอาละต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับกุมภ์บ้าง Angel จะมาให้คำแนะนำ สำหรับกุมภ์ก็คือ calling in your soulmate คือตอนนี้เนี่ยนะคะ กุมภ์อาจจะมีโอ้ใครสักคนหนึ่งที่เขานิ่งเงียบเฉยไปใช่ไหม แล้วกุมภ์ก็อยากที่จะ move on นะคะ แล้วก็อาจจะมีคนใหม่ที่อยากจะมาเริ่มกับกุมภ์ กุมภ์จะต้องอธิษฐานนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้าใครเป็นคู่ที่แท้จริงของเรานะคะ แต่ต้องเพิ่มไปด้วยว่าคู่ที่จะนำพาชีวิตเราไปในทางที่ดีนะคะ ขอให้เขาได้อยู่ในชีวิต เราหรือเข้ามาอยู่กับเรานั่นเอง ต่อไปนะคะ heart to heart conversation มีโอกาสก็ควรที่จะพูดคุยกันอย่างเปิดเผยนะคะ อย่างซื่อสัตย์เปิดอกอะว่า โอเค จะให้เป็นแบบไหน สิ่งที่เราต้องการคืออะไรนะคะ คุณจะได้เจอกับ true love ความรักแท้แล้วนะคะ และ engagement การพัฒนาความสัมพันธ์ ต่อไปนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปนะ หลังจากที่คุณ ได้มี soulmate แล้วเนี่ย เขาเป็นรักแท้ของคุณ แล้วคุณก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้น commitment การมั่นหมายแต่งงานอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยมีความเป็นไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อคิดสำหรับกุมภ์กัน มีข้อคิดอะไร It's not for you จะมีใครสักคนหนึ่ง ที่อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณ Do what you have to do ในตอนนี้นะคะ การที่คุณไปทำในสิ่งที่ควรจะทำเพื่อเป็นการรักตัวเอง การโฟกัสในตัวเองนะคะ ลงทุนกับตัวเองนะ หรือว่า โฟกัสเรื่องของการงานการเงิน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ Learn to say no บางครั้งอาจจะต้องปฏิเสธบ้างนะคะ กับสิ่งที่ ไม่ดีสำหรับตัวเรา Surrender to things you can't control จงยอมจำนนต่อสิ่งที่ เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง เอาละคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราว หรือคำแนะนำเฉพาะสำหรับคุณโดยเฉพาะได้นะคะ และเรามีคอร์สนะคะกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้น ดึงดูดคู่รักที่ดีเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายและคอร์สเรียนนะคะสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะทำคลิปลง Facebook YouTube TikTok ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าสร้างรายได้เสริมรับดูดวงส่วนตัวเช่นกันนะ เอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขอย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ